น้อย Dk นะคะ มาทักทายเจอหน้าเจอตากันหน่อยสดมาก สดๆ วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วค่ะ ให้ดูสตรอเบอรี่นะคะ สดๆเลย สดๆใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้อยนะคะ เดี๋ยวพาเก็บให้เสร็จก่อน มาไม่นาน เก็บเสร็จก็เข้าบ้าน ว่าแต่จะวางมุมไหนดีคะ พาเพื่อนโยกเยกแล้ว